สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอีสานแอ๊บแบ๊วกับบักมี่น้อยเช่นเคย พบพ้อบักมี่น้อยกับผู้พ่อเรื่องราวของฮานอยและการลาวพัฒนาประจำวันนี้ ก่อนอื่นขอบคุณก่อนนะครับ อันเพิ่น อ่ามอบรางวัลพิเศษมาให้ รางวัลน้ำใจมาให้เด้อขอบคุณหลายๆเพิ่นว่าบ่เข้าลาวพัฒนาแต่ว่าเข้าฮานอยอยู่ <laughs> ขอบคุณนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อคลิปนี้เป็นของเจ๊นกเอี้ยงลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยประจำวันนี้ ห้า เมษายนครับ เด่นห้าสี่หกพี่น้องห้าสี่หกเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
วันทาสตนาคาไทยลองจิตรวมใจเธอไทยบูชา นาคาเจ็ดพระองค์ทรงมาแดนจตุมมหาราชิกานภาลัย เสด็จดุจดาวดวงดาราเกลือไกล น้ำแห่งนาคไทยพญาสตานาคา องค์พญาสันโทนาคราชเจ้านามเงินเอกนาคเนาประธานเจ้าบาดาล